โปรแกรมการแข่งขันบอลพรีเมียร์ลีก นัดที่ 7 ของฤดูกาล เริ่มกันคืนวันศุกร์ที่ 3 ตุลาคม 2568 ในเวลา 2 นาฬิกา บอร์นมัธจะเปิดบ้านต้อนรับฟูแล่ม วันเสาร์ที่ 4 ตุลาคม 2568 ในเวลา 18นาฬิกา30 นาที ลีดส์ยูไนเต็ดจะเปิดบ้านพบกับท็อตแนมฮอตสเปอร์ ในเวลา 21นาฬิกา แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะพบกับซันเดอร์แลนด์ อาร์เซนอลจะเปิดบ้านต้อนรับเวสต์แฮมยูไนเต็ด ในเวลา 23นาฬิกา30 นาที เชลซีจะเปิดบ้านพบกับลิเวอร์พูล ในวันอาทิตย์ที่ 5 ตุลาคม 2568 ในเวลา 20นาฬิกา ก็จะมีเอเวอร์ตันจะเปิดบ้านพบกับคริสตัลพาเลซ นิวคาสเซิลยูไนเต็ดจะพบกับนอตติงแฮมฟอเรสต์ วูฟแฮมตันจะเปิดบ้านต้อนรับไบรตัน แอสตันวิลล่าจะพบกับเบิร์นลีย์ และในเวลา 22นาฬิกา30 นาทีเบรนท์ฟอร์ดจะเปิดบ้านต้อนรับแมนเชสเตอร์ซิตี้ นี่ก็เป็นโปรแกรมการแข่งขันบอลพรีเมียร์ลีกนัดที่ 7 ของฤดูกาล ติดตามชมและเชียร์กันได้นะครับ แฟนคลับพรีเมียร์ลีก